วัสดีจ้าทุก พี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้สิมาเก็บอัน ผักไปลวกกินกับแจ่วพี่น้อง อยากคิดอยากกินผักแหมบ่มักกินผักในห้างในอิหยังซี้แหมมันหน้าร้อนพี่น้อง ผักที่ซันมักกินก็คือผักอันหน้าร้อนของอันทางยุโรปเพิ่น ผักที่กินได้ผักสะดอกสะเดาผักกะตอกกระเทียมผักนั่นผักนี่พี่น้อง ข้อยมาหาเลาะเก็บผักมื้อนี้ข้อย <laughs> จักรยาน <laughs> ขาก็สิล้มแล้วพี่น้องปะข้อยสิพาพวกเจ้าไปเก็บผักมื้อนี้พี่น้องจ๋าข้อยไปเก็บเอาผัก ไปลวกกินกับแจ่วจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าก็สิหาเอาแต่อันยอดอ่อนๆมัน ไปลวกกินกับแจ่ว ใบอ่อนๆมันหลายอยู่เด้อพี่น้องจั่งใดนะ ใบเขียวๆ กินจักหน่อย ปิดก่อน หาพี่เอาอันมันอ่อนๆน่ะนะพี่น้อง ใบบ่แก่ปานใด กินได้แต่ว่ามันสิออกอัน นี่แหน่จักหน่อยแล้วแต่คนมักพี่น้อง แล้วแต่คนมักดอก เอาไปจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง บ่เอาหลาย แล้วแต่คนมักดอก ไปลวกพี่น้อง เสียนพี่น้องพู้นอากลากอยู่แต่ว่าอัน นี้มันก็กินได้พี่น้องนี่มันยังอ่อนๆนี่ บางคนเพิ่นสิมักแบบนี้พี่น้องมักมันๆแล้วแต่คนมักดอก บางคนเพิ่นสิเก็บเอาได้ผักเสี้ยนแหน่จักหน่อย สิเก็บไปให้หมู่ดอกมันน่ะเพิ่นสิไปดอง เพิ่นมักเด้อพี่น้อง บ่อึดพู้น บ่อึด ผักเสี้ยนทางข้อยหลายอยู่พี่น้องมีหลายหม้องหลายตอนข้อยเก็บไปให้หมู่ข้อยดอกเพิ่นสิไปดองว่าซั้น ยอดอ่อนอ่อนเด้พี่น้องมันก็บ่ได้แก่เดะแต่ว่าสิเก็บไปให้หมู่เพิ่นสิไปดองใส่กินแต่ดอกนั่นแหมเพิ่นมักพี่น้อง ข่อยไวบ่พี่น้องข่อยขอโทษเด้อข่อยหมุนกล้องไวบ่ ปืดๆตลอดพี่น้อง นี่ดอกกระเทียมสิเป็นแบบนี้พี่น้อง ดอกกระเทียม ป้าผู้เจ้ามาเบิ่งเบี้ยผักเสี้ยนพี่น้องอ๋อก็สิได้กินอีกรอบสองรอบสาม นี่มีแต่เบี้ยผักเสี้ยนนะพี่น้องพู้นจนฮอดพู้นล่ะ <laughs> ข่อยมาพ้ออีกโดกหนึ่งพี่น้องนี่กำลังงาม อีก 2-3 มื้อนี่ก็ขึ้นไวเพราะว่าฝนมันตกใส่เพิ่นพี่น้อง เบี้ยผักเสี้ยนผักเสี้ยนเบิดเด้นี่ ใบ นี่ เบี้ยผักเสี้ยนพู้น เบี้ยผักเสี้ยนเอ้ยเนาะออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ อื่นมาเฮ้ยอีกสิได้กินอีกแล้วเด้นี่ ใบบักกูดใหญ่เบิดแล้วว่าสิมาเอาพี่น้อง แต่ว่าก็กินได้อยู่พี่น้อง ซ้ำนี่กินได้อยู่ ออกกัน จะไปลวกกินกับแจ่วจักหน่อยนี่ ลอกอันนี้มันออกนะพี่น้องเอาแต่ปลายก็กินได้อยู่พี่น้องสิเป็นมันๆ ปัดดิ ข้างล่างมันพี่น้อง บ่ทันได้บานพี่น้อง กินได้อยู่ แซ่บ คันมันบานแล้วจั่งบ่แซ่บ ดอกแอปเปิลพี่น้อง กำลังเกิด เดี๋ยวจักหน่อยอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เป็นหมาก อันนี้ต้นอันแพรอนพี่น้อง สวีเดน หมากแอปเปิลน้อยนี่พี่น้อง จะเก็บอัน เอาดอกฟันสิงโตแหน่จักหน่อยพี่น้อง สิไปเฮ็ดน้ำผึ้ง เอามือสองนิ้ว ปั๊บจั่งสิโลดพี่น้องนี่ สองนิ้ว เด็ดง่ายพี่น้อง ปวดหัวบ่พี่น้อง เวียนหัวบ่ ข้อยกล้องไวโพด <laughs> ขอโทษหลายๆ พี่น้อง ข้อยบ่ค่อยมักเว้าปานใดพี่น้อง หมู่เพิ่นบอกว่า อย่าเว้าหลายเด้อ ว่าซั่น ข้อยมักเจ้าอันเก็บผักเก็บหญ้าเด็ดแป๊บๆๆ เพิ่นว่า หลายค่ะพี่น้อง โอ้ หลายเติบอยู่ คันมีอันถุงมือใส่ถุงมือแล้วพี่น้องมันสิเหลืองจั่งซี้ <laughs> คันผู้ใดมีถุงมือพี่น้อง แต่ว่าก็ล้างน้ำได้อันนี้ดอก สิเต็มถุงละ เอาเต็มถุงจักหน่อยจั่งซี้พอพี่น้อง บ่เฮ็ดหลาย เฮ็ดจักขวดสองขวด มีสรรพคุณหลายเด้อพี่น้อง อันดอกฟันสิงโตนี่ ใบมันก็กินได้ อยู่ในอันคลิปต่างๆ นะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นลงอยู่พี่น้อง ไปหาเอาแต่ดอกใหญ่ๆ อันนี้อันหญ้าเอ็นยืดตัวแม่พี่น้องนี่ นี่ ไปสิไปเฮ็ดยาหม่องนี่ นี่หญ้าเอ็นยืดตัวแม่นี่พี่น้อง สิไปเฮ็ดอันยาหม่องพี่น้อง พี่น้อง ดอกฟันสิงโตที่มันอันนี้นี่เม็ดมันพี่น้องนี่ วันหลังข้อยสิเอาเมล็ดไว้อยู่พี่น้อง นี่ไงเมล็ดมันสิเป็นดำๆพี่น้องเห็นบ่ นี่เมล็ด บ่อึดนี่พี่น้องเมล็ด นี่ มันก็สิเกิด สิเก็บไปให้หมู่นะ เก็บไปให้หมู่ สิเอาไปเมืองไทยแหน่จักหน่อยพี่น้อง บานหมดแล้ว ดอกฟันสิงโตพี่น้อง ก็สิมาเก็บเอาในมัน โอ้ย บานเบิดละ สิเก็บเอาในมันพี่น้อง ได้ผักสะระแหน่พร้อมพี่น้อง สะระแหน่ฝรั่ง ใส่กินกับลาบ สะระแหน่ แบบนี้เด้อพี่น้อง หมดหลายอยู่พุ่น อันนี้บ่แม่นกะตำแย่พี่น้อง เออ นั่น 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 ตำอีหลีละตัวบาดนี้ เอา พี่น้องสิเก็บเอาอันหญ้าเอ็นยืดจักหน่อย ตัว มันมีตัวแม่กับตัวผู้พี่น้อง อีกอัน ใบมันม่นน่ะมันจั่งสิหอม แต่ว่าอันนี้ได้อยู่ อันนี้ข้อยสิไปเฮ็ดยาหม่องพี่น้อง เอาไว้ตะทาอัน ยามอันข้อยไปเก็บเห็ดอัน กันเห็บกันอันนี้พี่น้อง ยาหม่อง เดี๋ยวอัน คันว่างๆข้อยสิเฮ็ดให้ผู้เจ้าเบิ่ง ข้อยสิไปตุ๋นซะก่อนพี่น้อง ใส่น้ำมันบักกอก เก็บเอาแต่ใบ อันนี้สิเป็นตัวผู้บ่หรือตัวแม่วะ เดี๋ยวเด้อ ข้อยสิแท็กให้ตุ๊เจ้าเบิ่งพี่น้อง อยู่ในอันนี้แหละ เก็บเอาจักหน่อยสิไปเฮ็ด เคยเฮ็ดทุกปีพี่น้อง เฮ็ดไว้ มันสิมีตัวผู้กับตัวแม่ หญ้าเอ็นยืดนะ มีหลายสายพันธุ์อยู่เด้อ อันนี้ก็แม่นจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบางคนเพิ่นไปเฮ็ดเป็นยานางพุ้นเด้ แต่ว่าอันนี้บ่ให้นิยมกินปานใด อันไอ้ตัวผู้นี่ มันสิมีตัวแม่กับตัวผู้ ใบมันม่นนะพี่น้อง หญ้าเอ็นยืด บางคนเขาก็ว่าผักกาดน้ำบ้านเฮาล่ะ สิเก็บไปจักหน่อยพี่น้อง ก็สิไปตุ๋น บ่ได้เฮ็ดยาหม่อง ฮากมันก็เอาไปตุ๋นได้แต่ว่าข้อยบ่เอาข้อยสิเอาแต่ใบมันพี่น้อง ใบก็ สิตุ๋นมื้อแลง ตุ๋นบ่ยากพี่น้องเฮ็ดง่ายเฮ็ดยาหม่อง เฮ็ดบ่ยาก เก็บเอาจักหน่อยสิไปเฮ็ดยาหม่องไว้ท่าทา กันเห็บพี่น้อง กันเห็บไว้ท่านวด ยามเมื่อย เฮ็ดไว้ทุกปีบางทีก็เฮ็ดขายพู้นเดะ ไปเฮ็ดขายไปส่งร้านแต่ว่าข้อยสิเอา หญ้าเอ็นยืดใบหัวใบมันมนน่ะพี่น้องบ่เอาตัวนี้ ตัวนี้ก็ดีคือกัน ดีเบิดแล้วแต่สรรพคุณ แล้วแต่คนมัก แต่ว่า อีกใบมันมนใบหนึ่งน่ะพี่น้อง มันสิดี มันสิหอม มันบ่งามปานใดอันนี้ ฝนบ่ตกใส่คันฝนตกใส่แฮ่งสิงาม พี่น้อง เขียวงามพอดี ก็งามงามพี่น้อง บ้านที่ข้อยอยู่พี่น้อง อันนี้สิไปทะเลทะเลอยู่ตรงพู้นบ่อนคนย่างนะพี่น้องทะเลอยู่ตรงพู้นบ่ไกลสร้างทาง รางรถไฟพี่น้องยาวเติบจนฮอดเมืองอีกเมืองหนึ่งพู้นพี่น้องเป็น100 200กว่ากิโลนี่แหละค่ะสิหมู่บ้านข้อยอยู่อยู่ซัว ปั่นจักรยานมาเก็บผัก ทางพี่ลอดอุโมงค์ไปไปหั้นก็สิเป็นทะเลพี่น้องตากผักเสี้ยนไว้พี่น้องให้มัน ยุบๆแหน่จักหน่อยข้อยบ่มักมันซ้ำปานใดนะข้อยจั่งสิไปคั้นส้มผักพี่น้อง มื้อนี้ล่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ